อ่าก็สวัสดีสมาชิกนะครับ เรียนพันมอเตอร์นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาเอาแนวทางเป็นเทคนิคเทคนิคหนึ่งนะครับ ที่เรานะครับต่อหัวสายนะครับที่ออกจากมอเตอร์นะครับ อ่าอันนี้เป็น สิบแปด นิ้วนะครับ เมื่อเราต่อหัวสายผิดนะครับ แต่ว่านะครับ ปลายสายที่เราต่อนะครับ speed หนึ่ง speed สอง แล้วก็ กดสตาร์ทนะครับปลายสตาร์ทแล้วก็ หัวปลายของ capa ถูกต้องนะครับ แต่นะครับมันจะมีหนึ่งกรณีนะครับที่เราประกอบเสร็จแล้วนะครับมอเตอร์หมุนกลับทิศทางนะครับ ในกรณีนี้นะครับผมจะมาพูดถึงนะครับ สิบแปด นิ้วที่มีนะครับ เป็น terminal หรือหัวต่อขั้วปลายสายนั่นเองนะครับ terminal นี้มันก็มีผลดีนะครับ หลายอย่างด้วยนะครับ เมื่อเรานะครับใน การเข้านะครับสายของสายไฟที่ไปต่อกับ เป็นสวิตช์ของพัดลมเนี่ยนะครับ มันง่ายต่อการซ่อมแซมแล้วก็ถอดง่ายนะครับ แล้วก็การ ดู thermofuse ขาดนะครับ ก็สามารถบัดกรีถอดออกแล้วก็ ใส่ใหม่ได้นะครับ มันก็มีผลดีหลายอย่างนะครับ แต่ว่ามันก็มีผลเสียนะครับ ผลเสียก็คือมันหาซื้อ อาจจะยากนะครับ เพราะว่ามันจะไม่มีขายตามท้องตลาด นะครับ แต่ว่าเราสามารถทำเองได้ ผมก็ทำคลิปในการทำ terminal ตัวนี้อยู่นะครับ ก็หาดูนะครับ อยู่ในเพจผมนี่แหละนะครับ คราวนี้นะครับเรามาพูดถึงจุดประสงค์นะครับของคลิปนี้นะครับ คือในกรณีที่เราประกอบเสร็จแล้วนะครับ แต่ทิศทางของการหมุนมันทวนเข็มนาฬิกานะครับ มอเตอร์พัดลมหรือมอเตอร์ทั่วไปใช่ไหมครับ ที่เราเอามาใช้นะครับใช้งาน มันจะใบพัดจะหมุนไปตามเข็มนาฬิกานะครับ ก็คือ หมุนเวียนนะครับตามเข็มนาฬิกา แต่ว่าเมื่อกรณีที่มันทวนเข็มนาฬิกาในการ ต่อขั้วปลายสายตัวนี้นะครับ มันผิดนะครับ เราจะแก้ไขยังไงนะครับ แต่นะครับการแก้ไข มันก็มีอยู่สองกรณีก็คือหนึ่งนะครับ คือการถอดนะครับของ stator สมมุตินะครับว่าปลายสายมันออกทางด้านหน้านะครับ เราจะเปลี่ยน ของ stator ตัวนี้ ให้ปลายสายออกทางด้านหลังนะครับ มันก็จะหมุนตามปกตินะครับ เมื่อปลายสายออกทางด้านหน้ามันหมุนผิดปกติ เราก็กลับซะนะครับ มันออกด้านหน้าก็เอาสายออกไปออกทางด้านหลังนะครับ มันก็หมุนตามปกติ แต่ในกรณีที่เราสามารถเปลี่ยนขั้วนะครับ เปลี่ยนขั้วปลายสาย ของไฟตรงเข้าไปเนี่ยนะครับ เราสามารถเปลี่ยนได้ในกรณีแบบนี้นะครับ ที่มีสามารถถอดเองได้ ที่มี terminal อยู่นะครับ ผมจะก็จะมา บอกแนวทางเทคนิค นะครับ แต่ในกรณีหนึ่งนะครับ ความต้านทานนะครับ มันก็จะมีความเปลี่ยนแปลงไป นะครับ เมื่อเรานะครับ ต่อขั้วเสร็จแล้วนะครับ ความต้านทานในการ หมุนเนี่ยนะครับ ความเร็วความช้ามันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับ ก็อยู่ที่ช่างหรือผู้ที่นะครับ ทำนะครับ จะตัดสินใจแบบไหน มาดูความแตกต่างครับ ความแตกต่างก่อนนะครับ ในการประกอบอยู่ณตอนนี้นะครับ ก็คือมันหมุน กลับทิศทางนะครับ หมุนกลับทิศทางยังไงนะครับ ก็ มาลองดูก่อนนะครับ <coughs> ผมจะต่อไฟนะครับ เข้า แหล่งจ่ายแล้วก็นะครับ สายไฟก็จะเป็นสายสีขาวนะครับ ผมก็จะเอาไปเสียบสายสีดำ อันนี้ผมต่อใส่ speed หนึ่ง นะครับ ต่อใส่ speed หนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับ อันนี้มาดูทิศทางของมอเตอร์หมุนกันนะครับ ว่ามันหมุน ไปในทิศทางแบบไหนนะครับ ผม จะเปิดแหล่งจ่ายนะครับ เห็นไหมครับ มอเตอร์มันหมุนทวนเข็มนาฬิกา ก็คือมันหมุนทางนี้นะครับ มันหมุนย้อนย้อนทางนี้ อาจจะมืดนิดนึงนะครับ นะครับ อาจจะไม่เห็น นะครับอ่ะเดี๋ยวนะครับ ผมจะกด speed ดูอีกครั้งครับ สมาชิกดูอีกครั้งเห็นไหมครับ มันหมุนมันหมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ มันทวนนะครับมันทวนแบบไหนครับ มันหมุนทางนี้นะครับ อ่ามันจะ เห็นไหมครับ มันจะหมุนไปทางนี้ เนี่ยมันหมุนไปทางนี้นะครับ อันนี้คือหมุนผิดปกติคือหมุนทวนนะครับ คราวนี้นะครับ เราจะทำให้มันหมุน ปกติได้ยังไงนะครับ นะครับ การหมุนปกตินะครับ เราก็จะมีสองกรณีดังเบื้องต้นที่ผมบอกก็คือเปลี่ยนนะครับกับทิศทางของสเตเตอร์ สายออกทางด้านหน้า แล้วก็เอามันออกทางด้านหลัง แต่ถ้าสายออกทางด้านหลังนะครับ มันหมุนผิดปกติ เราก็เอามาทางด้านหน้า มันก็ หมุนปกตินะครับ อันนี้คือกรณีที่หนึ่ง กรณีที่สองคือเปลี่ยนขั้วสายนะครับ ขั้วสายก็คือแหล่งไฟนี่แหละนะครับ สมมติว่ามันจะมีสายสีขาวเห็นไหมครับ สายสีขาวตัวนี้เป็นไฟตรงใช่ไหมครับ ไฟตรงมันจะเข้านะครับ เข้าขั้วปลายสาย ถ้าเป็น terminal นะครับ มันจะเข้าตรงนี้ ตรงนี้ก็ผ่านฟิวส์เห็นไหมครับ ผ่านฟิวส์ สมาชิกเห็นเดี๋ยวดูครับ นะครับ อาจ จะมองไม่เห็นชัดนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมวาดวงจรให้ดู ผมวาดวงจรให้ดูอีก terminal นะครับ ผมจะวาดรูปแบบ terminal นะครับ นะครับ มันก็จะมี thermofuse มันก็จะมี thermofuse ตรงนี้นะครับ thermofuse ต่อสาย thermofuse ตรงนี้นะครับ อันนี้คือ thermofuse เอาปากกาดีกว่า ให้ชัดเห็นไม่ชัด นะครับ มีจุดนะครับ มีจุดเชื่อมต่อตรงนี้นะครับ จุดตรงนี้จุด thermofuse นะครับ อันนี้คือสายต่อ thermofuse นะครับ มันก็จะมี thermofuse ตรงนี้เชื่อมต่อตัวนี้ ตัวนี้คือสาย capa อีกสายหนึ่ง ครับ มันก็เชื่อมต่อตรงนี้อยู่นะครับ มันก็เดินเข้าหากัน อันนี้คือสายสีขาวจะอยู่ตรงนี้นะครับ สายสีขาวก็เชื่อมตรงนี้นะครับ อันนี้ก็ thermofuse สายสีขาวก็จะออกตรงนี้นะครับ สาย capa อีกสายข้างหนึ่งก็อยู่ข้างนี้นะครับ อันนี้ผมจะวัดนะ เป็นสีส้มนะครับ สีส้ม อันนี้สีขาวนะครับ อันนี้เป็นสีเทาแล้วกันนะครับ สีเทา คราวนี้ speed หนึ่ง speed สองก็จะอยู่ตรงนี้ อันนี้ speed หนึ่งนะครับ speed สอง speed สาม นะครับ อ่า อันนี้ดำ อันนี้ อยู่ในนี้มันจะเป็น อ่า เป็นสีเลือดหมูนะครับ สีเลือดหมู เลือดหมูนะครับ อันนี้ก็เป็นสีแดง สีแดงออกสีชมพูนิดนึงนะครับ นะ นะครับ คราวนี้นะครับ แหล่งจ่ายไฟ นะครับ แหล่งจ่ายไฟเราต่อตรงใส่สีขาวใช่ไหมครับ ต่อตรงใส่สีขาว นะครับ อันนี้สมมติว่าอันนี้เป็น L เนาะ อีกขั้วหนึ่งก็ใส่ ใส่ speed นะครับ หรือไม่ก็โยงหาสวิตช์ก่อน สวิตช์หนึ่ง สวิตช์สอง สวิตช์สาม หนึ่ง สอง สาม อันนี้ก็ เราก็กดหนึ่งกดสองกดสามมันก็เดินตามมอเตอร์นะครับ อันนี้ก็คือสาย capa นะครับ สาย capa มาต่อกับ capa ขั้วสองขั้วนะครับ C หรือสัญลักษณ์ก็อันนี้นะครับ สัญลักษณ์มันอ่านะครับ อันนี้คือวงจรของขดลวดมอเตอร์ที่อยู่บน terminal นะครับ อันนี้คือ terminal นะครับ terminal ของพัดลม อันนี้คือ thermofuse ที่เราใส่นะครับ คราวนี้นะครับแหล่งจ่ายตามปกติ ในวงจรตัวนี้นะครับ ผมวาดอยู่ในมอเตอร์ตัวนี้ คือมันหมุนนะครับ มันหมุนในทิศทางของ ทวนเข็มนาฬิกาหมุนไปทางนี้นะครับ อันนี้ผิดปกติ ถ้าถูกต้องมันก็ต้องหมุนตามเข็มนาฬิกา อันนี้คือถูกนะครับ แต่ตอนนี้มอเตอร์ตัวนี้คือหมุนตรงนี้อยู่ คือหมุนผิดปกตินะครับ อันนี้คือทวน ในการจ่ายนะครับ ในการจ่ายของ L ใส่ขาวตัวนี้นะครับ L ใส่ขาว แล้วก็ ตัวตัว N ใส่ speed หนึ่ง speed สอง speed สามนะเรามาสังเกตดูขั้วของ L ดีกว่าครับนะครับ คือไฟตรงเนี่ยนะครับ เราต่อสายสายสีขาว มันผิดปกตินะครับ ดูวงจรของไฟตรงนะครับ มันจะมาเชื่อม thermofuse thermofuse ก็เข้าสีเทาเห็นไหมครับเข้าสีเทาแล้วก็เข้า capa ตัวเนี้ยสาย capa ตัวเนี้ยนะครับ มันก็เป็นสายของไฟตรงนั่นแหละนะครับ ก็คือสายสีขาว มันคือสายเดียวกันนะครับ มันผ่านวงจรเดียวกัน นะครับ เมื่อเราจะทำให้มันถูกนะครับ หมุนถูก คราวนี้เราเอาสาย L ตัวเนี้ย มาใส่สีส้ม นะครับ สาย L ตัวเนี้ยใส่สีส้ม หรือไม่ใส่สีส้มไม่ได้ เราก็แค่ย้ายครับ ย้ายสีส้มตัวเนี้ย มาไว้แทนสีเทา เอาสีเทาตัวเนี้ยมาไว้แทนสีส้ม โอเคไหมครับ อันนี้คือกรณีในการเปลี่ยนขั้ว สายไฟ นะครับ ในการย้ายนะครับ ในการ เอาสีส้มมาใส่จุดนี้ สีเทามาใส่จุดนี้ เอาเทามาใส่นี่ เอาส้มมาใส่นี่ นะครับ ในกรณีที่หนึ่งนะครับ แต่ในกรณีที่เราจะไม่เปลี่ยนขั้วเลย ให้มันจะอยู่แบบนี้แหละนะครับ เราก็กลับทิศทางของสเตเตอร์ สายออกข้างหน้า สมมุตินะครับ อันนี้คือสเตเตอร์นะครับ สายมันออกตรงเนี้ย อันนี้ทางหน้า อันนี้ข้างหลัง เราแค่กลับของสเตเตอร์ เอาสายตัวเนี้ยมาออกข้างหลัง มันก็จะหมุนตามปกตินะครับ มันออกหน้ามันผิดใช่ไหมครับ ก็เอามาออกหลังซะ มันก็ถูก เห็นไหมครับ คราวนี้ผมจะไม่ทำตัวนี้ ผมจะมาเปลี่ยนขั้วตัวนี้ โดยที่จะไม่ได้ถอดมอเตอร์เลย แต่เราจะมาดูความแตกต่างดีกว่านะครับ ความแตกต่างตัวนี้เมื่อเราจะกลับขั้วของสายสีส้มมาใส่ตัวนี้ สายสีเทามาใส่ตัวนี้ ความแตกต่างมัน มันมีอะไรบ้างนะครับ มาดูความแตกต่างครับ ความแตกต่างในกรณีที่เราใส่ผิดก่อน นะครับ ในกรณีที่เราใส่ผิด ผมจะตั้ง ย่านค่าโอห์มไว้นะครับ ค่าโอห์มไว้ คราวนี้เรามาจับ ความต้านทานนะครับ ต้องขออภัยสมาชิกนะครับ เพราะว่าสายมัลติมิเตอร์ผมขาด ผมยังไม่ได้ต่อนะครับ นะครับ ผมจะจับสายสีขาวไว้นะครับ เพราะมันเป็นไฟ L ไฟตรงนั่นแหละนะครับ จับไว้ตลอด คราวนี้ผมจะมาจับทีละเบอร์นะครับ เบอร์หนึ่ง speed หนึ่งก็คือสายสีดำ ความต้านทานได้ที่ ประมาณ สี่ร้อยหกสิบ ครับ นะครับ ประมาณ สี่ร้อยหกสิบ นะครับ ความต้านทาน นิ่งนะครับ ความต้านทานนิ่ง คราวนี้ ก็ ดูความแตกต่างก็คือสีดำ สี่ร้อยหกสิบ นะครับ ดูสี สีเลือดหมูหรือหรือเบอร์สอง speed สอง อยู่ที่ สามห้าเจ็ด เห็นไหมครับ สามห้าเจ็ด ประมาณ สามร้อย ห้าสิบ อันนี้ สีเลือดหมูตัวนี้นะครับ ประมาณ สี่ร้อย ครับ สี่ร้อย โอห์มนะครับ สี่ร้อยห้า โอห์ม นะครับ อันนี้ speed หนึ่ง อันนี้คือ speed สองนะครับ speed สามคือสีแดงตัวนี้ออกสีชมพูนิดหนึ่งนะครับ เป็น สามห้าเจ็ด นะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือ ใส่ใส่ในแบบนี้นะครับ หมุนกับทิศทาง อันนี้คือความต้านทาน นะครับ คราวนี้ผมจะลองวัดค่าโอห์ม โดยที่ผมจะไม่จับสายสีขาว ผม จะไปจับ สายสีส้มแทน เห็นไหมครับ ผมจะจับสายสีส้มแทน อันนี้ จับสายสีส้ม เพราะผม เมื่อกี้ผมจับสายสีขาวตัวนี้ใช่ไหมครับ จับสายสีขาวตัวนี้ก็คือมันมาหาสายสีเทานั่นแหละ คุณจะจับสีขาวหรือสีเทา ค่าโอห์มก็เหมือนกันนะครับ แต่คราวนี้ผมก็เลยจะจับสายสีส้ม โดยที่จะเอาสายสีส้มตัวนี้มาใส่แทนสายสีเทา สายสีเทามาใส่ตัวนี้ ผมจะจับสายสี ส้มนะครับ ไปเป็น L ดูความต้านทานนะครับ อันนี้คือสายสีส้มนะครับ ผมจะแตะอยู่ตรงนี้นะครับ จับ speed หนึ่งครับ ความความต้านทานของสายสีดำนะครับ ที่เราวัดได้คือ สามหนึ่งแปด ครับ อ่า สามหนึ่งแปด นะครับ มันมีความแตกต่างกันจาก นะครับ มันรวม ประมาณ สามสองศูนย์ มันมีความแตกต่างกันระหว่างสายสี ในที่เราจับขั้วเห็นไหมครับ สี่ สี่ห้าแปด สี่ห้าเก้า กับ สามสองศูนย์ กับ สามหนึ่งแปด สามหนึ่งเก้า ครับ นะครับ เห็นไหมครับ มันจะมีความต้านทานกับ กับขั้ว speed นะครับ จาก speed หนึ่งนะครับ มันจะเป็น speed สามทันทีนะครับ ดู speed ที่สอง สายสีส้มนะครับ จับนี่ ได้สาม เดี๋ยวนะครับ มันรวมอยู่ จับนิ่งๆนะครับ ฐานอ่อนแล้วมั้งเนี่ย ฐานจะหมดแล้วมั้งเนี่ย ก็จะได้ สามเจ็ดสี่ครับ สามเจ็ดสี่ มาดูจากสีขาวครับ สามเจ็ดสี่เป็น สี่ศูนย์สี่ ค่าความต้านทานก็จะลดใน speed สองนะครับ สามเจ็ดสี่ สามเจ็ดห้า ดู speed สาม speed สามก็จะได้ สี่ร้อยยี่สิบสาม มันก็จะไปเป็น speed หนึ่งทันที แต่จากจาก speed หนึ่งนะครับ ที่เราต่อ อันนี้เป็น สี่ห้าเจ็ด ตัวนี้ speed หนึ่งตัวนี้ก็จะเป็น สี่สองสองเห็นไหมครับ ความแรงมันก็จะเพิ่มขึ้น พูดง่ายๆนะครับ ความแรงก็จะเพิ่มขึ้น จากนะครับ จาก speed หนึ่งไปเป็น speed สาม มันก็มีความต้านทานลดลงนะครับ พูดง่ายๆนะครับว่าถ้าเราจะเปลี่ยนขั้วนะครับ เปลี่ยนได้ แต่ความต้านทานลดลง มันก็จะแรงเพิ่มขึ้นนะครับ แรงตามปกติในการกลับทิศทางของสเตเตอร์นะครับ อันนี้คือแนวทางก็ลองเลือกเอานะครับ ช่างหรือสมาชิกอยากจะใช้แบบไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะถอดขั้วนะครับ ถอดขั้วด้วยบัตรกรีนะครับโดยใช้บัตรกรีต่อสายเปลี่ยนจากสีส้มนะครับ ไปใส่แทนสีเทาตัวนี้นะครับ นะครับรอความร้อนแป๊บหนึ่งนะครับถอดใส่สีเทาก่อนนะครับอันนี้ดูสายสีเทานะครับ ผมจะเอาสายสีเทามาใส่แทนตัวนี้ แล้วก็จะเอา สายสีเทามาใส่แทนสีส้ม นะนะครับ อันนี้นะครับเราก็มาลองดูนะครับ เราก็มาลองจับ ขั้วสาย ลองดูครับ นะครับ เราก็ จ่ายไฟตรงให้สายสีขาวไปเลยนะครับ เพราะเราเอาสายสีส้มมาใส่ตรงนี้แล้วนะครับ ใส่ speed หนึ่งครับ สายสีดำครับ นะครับ ลองจ่ายไฟดูนะครับ นะเห็นไหมครับ มันก็จะหมุนตามเข็มนาฬิกาเลย หมุนตามเข็มนาฬิกา speed หนึ่ง speed สองก็เหมือนกันครับ จะหมุน ตามเข็มนาฬิกาทุก speed ครับ ลืมครับ ลืมให้ดูช่วง ตึง ก็จะหมุน เห็นไหมครับ ตามเข็มนาฬิกามันก็จะหมุนทางด้านนี้ ดูอีกรอบครับ นะครับ ปึ๊บ นะครับ ก็ อันนี้คือแนวทางนะครับ แนวทาง อยู่ที่เราเองนะครับ อยู่ที่ช่างเราจะ เอาไปทำในรูปแบบไหนนะครับ <coughs> แต่ต้อง มีเทคนิค ตัวที่มอเตอร์ต้องมี terminal อยู่นะครับ นะครับ ถ้าเราถอดต่อขั้วสายแบบที่เราพันนะครับ เอา ท่อ บังความร้อนใส่นะครับ ถ้าเราถอดแล้วมาเชื่อมใหม่แบบนั้น มันก็นาน นะครับ แต่นี้ในแนวทางที่มี terminal เราสามารถ สลับขั้วสายของ capa นั่นเองนะครับ ก็แค่เพียงสลับขั้วสายของ capa นะครับ อันนี้ก็คือมี มีหลายช่างนะครับ หรือมือใหม่ที่สอบถามว่าทำไมมอเตอร์ผมหมุนกลับทาง โดยที่ผมพันมาใหม่นะครับ นั่นแหละก็คือขั้วมันผิดทางแค่นั้นเองนะครับ เราเอาขั้วหนึ่งไปใส่ capa ตรงเลย อีกขั้วหนึ่งนะครับ ใส่ L ผ่านเทอร์โมฟิวส์ไฟนั่นแหละนะครับ ก็ลองสลับขั้วลองดูนะครับ มันก็จะหมุนกับทิศทางตามปกติ แต่ในกรณีหมุนผิดปกตินะครับ ถ้าเป็นมอเตอร์เดิม มอเตอร์ที่มันไหม้นะครับ มันช็อตรอบนั่นแหละ มันก็จะหมุนผิดปกติ แต่มันก็จะมีบาง speed ที่หมุนถูกปกติ หมุนปกติกับผิดปกติอยู่ในตัวเดียวกันก็แปลว่ามันช็อตรอบนะครับ แต่ในกรณีนี้ก็คือเราเป็นมอเตอร์ที่ต่อขั้วใหม่นะครับ ผมมา วางใส่ขั้วใหม่ทั้งหมด แล้วคราวนี้ผมก็เลยต่อขั้วผิดนะครับ มันก็เลยทำให้มีข้อศึกษาอีกหนึ่งกรณีว่าเอ้ยเราสามารถวางสลับขั้วของ capa ได้นะครับ เพราะว่ามันมี terminal อยู่นะครับ เราสามารถวางได้นะครับ อันนี้คือแนวทางนะครับทำให้สมาชิกนะครับ ในการทำงานลดเวลาลงนะครับ แต่ว่าก็ต้องลองไปศึกษาลองดูนะครับ ว่าความต้านทานมันลดลงนะครับ ความเร็วมันจะเพิ่มขึ้นนะครับ อยากได้แบบไหนนะครับ อยากได้แบบเดิมก็เราก็ลองเอา stator ออกทางด้านหลัง หรือไม่ก็ต่อขั้วหัวสายใหม่ก็แค่นั้นเองนะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ